ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดย น้ำพริกอารียา ลูกคือของฝากจากอัลลอฮฺ
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
ลูกเปรียบดังดอกไม้แรกแย้มที่ทำให้ทุ่งหญ้าแห่งชีวิตอ่อนโยนและสดชื่นขึ้น ลูกคือของขวัญอันล้ำค่าแห่งพระผู้เป็นเจ้าที่นำมาซึ่งความโปรดปรานแห่งพระผู้เป็นเจ้าและความดีงามอันมากมาย พ่อแม่จึงต้องดูแลรักษาของขวัญอันล้ำค่าชิ้นนี้ พ่อแม่ต้องทำตนเองให้เป็นนิรันดร์ด้วยการอบรมเลี้ยงดูของขวัญชิ้นนี้ให้ได้ดี กระทั่งมีลูกที่ดีเป็นสิ่งที่เหลืออยู่ของพ่อแม่เมื่อต้องจากโลกนี้ไป
เมื่อไหร่ที่ลูกไม่เห็นค่าของตัวเอง ลูกก็จะต้อง ไปสร้างเขาเรียกว่าเอาค่าของตัวเองเนี่ยไปผูกไว้อยู่ที่คนอื่น ไปผูกไว้ที่ภายนอกหมดเลย ไปผูกไว้ที่หน้าตาอ่าก็ต้องแบบไปทำศัลยกรรมบ้าง ไปผูกไว้อย่างอื่นมาเลยเพื่ออะไรเพื่อให้คนอื่นยอมรับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากลูกของคุณยอมรับตัวเองไม่ได้ เมื่อเรายอมรับตัวเองไม่ได้ เราก็ต้องทำยังไงด้วยการเอาเปลือกมาคลุมเพื่อให้คนอื่นมายอมรับเรา อันนี้ทุกข์ และมีโอกาสแล้วแล้วโอกาสที่จะทำให้ลูกเนี่ยมีภาวะซึมเศร้ามีภาวะเครียดและทำงานไม่สำเร็จสูงมาก เราจะต้องมีทักษะในการรู้จักสมองของลูกว่าลูกของเราเนี่ยมีอัจฉริยภาพทางด้านไหน มีพื้นอารมณ์แบบไหน มีบุคลิกภาพแบบไหน แล้วเราจะต้องมีกระบวนการในการค้นหากระบวนการในการปั้นลูก ให้ลูกได้ใช้ศักยภาพสมองทั้งสิบส่วน ให้ลูกได้มีโอกาสใช้สมองด้านที่ถนัดเพื่อต่อยอด ให้มีโอกาสได้ฝึกทักษะ พัฒนาสมองด้านที่ไม่ถนัดให้ลูกสามารถดูแลตัวเองได้ อันนี้ต้องรู้ สายสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของวิธีการเลี้ยงดู มีลูก มีแม่ และมีวิธีที่พ่อแม่กับลูกจะต้องทำปฏิกิริยาต่อกันนี่คือสายสัมพันธ์ attachment เนี่ยเริ่มสร้างมาตั้งแต่แรกคลอดนะครับ สร้างสูงสุดไปจนกระทั่งถึงอายุประมาณหนึ่งปี เพราะงั้นสายสัมพันธ์นี่ถึงแม้ว่าสายสะดือคุณจะถูกตัด ทันทีที่สายสะดือถูกตัด เมื่อไหร่ที่สายสะดือถูกตัด เมื่อนั้นกระบวนการสร้างสายสัมพันธ์จะเกิดขึ้นทันที สายสัมพันธ์ยิ่งคุณสร้างให้ลูกของคุณแกร่ง สร้างได้ยาว สายสัมพันธ์เหนียวแน่น คุณสามารถปล่อยลูกของคุณได้เลยฮะ ให้เขาออกไปที่ไหนก็ตามเขาจะกลับมาหาคุณนะครับ นี่คือสายสัมพันธ์ นี่คือนิยามของสายสัมพันธ์ สายสัมพันธ์เริ่มมาจากไหน สายสัมพันธ์เริ่มมาจากความไว้วางใจนะครับ สายสัมพันธ์ต้องมีเรื่องของความรัก สายสัมพันธ์จะต้องมีเรื่องของความไว้วางใจ สายสัมพันธ์จะต้องมีปฏิกิริยาที่ดีต่อกัน ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูก มันเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากสัญชาตญาณที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องสร้างมันก็มี แต่ความรักที่ลูกจะมีต่อแม่ หรือสายสัมพันธ์ของลูกที่จะมีต่อแม่ มันจะต้องเกิดจากกระบวนการสร้างเท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่พ่อแม่บอกว่าคุณรักลูก คุณให้ลูก คุณทุ่มเทกับลูกอย่างมากมาย ไม่ได้หมายความว่าลูกของคุณจะรักคุณเท่ากับที่คุณรักลูกแบบนั้นไม่ใช่
แบบอย่างที่ดีนั้นเปรียบเสมือนตะเกียงส่องสว่างให้กับลูกหลาน และเปรียบเสมือนทางนำที่จะคอยให้แสงสว่างกับหัวใจของลูก การอบรมเลี้ยงดูลูกให้เป็นคนดีนั้น ควรประกอบไปด้วยคำพูดที่ดีมีประโยชน์ คำชี้แนะ การปลูกจิตสำนึก คุณธรรมและจริยธรรม พร้อมกับการสอนลูกให้เน้นถึงหัวใจที่มีต่ออัลลอฮ์
สิ่งที่คุณให้กับลูก สิ่งที่คุณพูดกับลูก สิ่งที่คุณทำกับลูก แบบหนึ่ง เด็กอาจจะไม่เข้าใจในอีกแบบหนึ่ง เพราะสิ่งที่คุณบอกกับสิ่งที่คุณบอกหนึ่งคำ กับสิ่งที่ลูกเอาคำนี้มาบอกกับตัวเอง ความหมายไม่เหมือนกัน อ่า เราตีลูกด้วยความหวังดี แต่ลูกเอาการตีมาแปลว่าพ่อแม่ไม่รักก็ได้เหมือนกันในช่วงเด็กสามขวบเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้มาเลยนะครับ ก็คือได้กล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เวลาที่เด็กได้กล้ามเนื้อมาตั้งแต่เกิดเนี่ยนะครับ เขาจะเริ่มได้มาจาก axial คือส่วนกลางก่อน เพราะฉะนั้นในช่วงหนึ่งขวบแรกเราก็จะเห็นว่าเด็กเด็กจะได้กล้ามเนื้อส่วนกลางมาคือเด็กยืนได้เดินได้หนึ่งก้าวนะครับพอหลังจากหนึ่งขวบสองขวบเป็นต้นไปเด็กจะได้กล้ามเนื้อส่วนกลางมาก็คือได้กล้ามเนื้อคอมา เด็กสามขวบผมแนะนำหนึ่งอย่างที่ควรทำมากๆคือฝึกเด็กให้ขึ้นต้นไม้ครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ฝึกเด็กให้ขึ้นต้นไม้ เพราะอะไรฮะ เพราะการฝึกเด็กให้ขึ้นต้นไม้เนี่ยมันฝึกสมองหลายอย่างมากนะครับหนึ่ง <coughs> ฝึกการฝึกสมองส่วนหน้าก็คือเรื่องของการตั้งเป้าหมายในการขึ้นไปข้างบน สอง ฝึกในเรื่องของความอดทนในการขึ้นไปข้างบนให้ได้ สาม ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กในการจับแน่น สี่ ฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ในการเอาแรงตัวเองขึ้นไปนะครับกระดูกของเด็ก ตกลงหัก ต่อติด สมองของเด็กที่ถูกเบรกในวัยที่ควรจะเติบโตเมื่อผ่านช่วงเวลานี้ไปแล้ว ไม่มีโอกาสจะกลับมาสร้างทักษะสมองส่วนนั้นอีกตลอดชีวิต ฟังอีกครั้งหนึ่งกระดูกของเด็กถ้าตกจากที่สูงลงมาต่อติด ซ่อมได้ แต่สมองของเด็กตัวตนของเด็กเมื่อผ่านวัยนั้นไปแล้วคุณไม่มีโอกาสที่จะกลับมาสร้างส่วนนั้นของสมองของเด็กเพราะฉะนั้นวัยนี้คือวัยที่จะต้องให้เขาเล่นมากที่สุดวัยสามขวบไม่ใช่วัยส่งโรงเรียนแต่เป็นวัยเล่น เล่นใช้มือสิบนิ้วให้เล่นถ้าเราไปดูในกระบวนการสมองพี่น้อง search คำว่า homunculus search คำว่า homunculus จะจะพบว่า เซลล์ประสาทส่วนสมองที่ทำหน้าที่รับรู้ทำงานมากที่สุดคือมือสิบนิ้วเพราะฉะนั้นวัยสามขวบต้องเป็นวัยที่เปิดโอกาสให้เขาใช้กล้ามเนื้อมือทั้งสิบนิ้วให้มากที่สุด ใครที่ไม่มีทรายพาเด็กไปหาทรายเล่นถ้าบ้านใครที่ไม่มีทรายหารถทรายมาเลยครับเทไว้ที่บ้านทิ้งไว้ที่บ้านให้เขามีโอกาสได้จับได้สัมผัสฝาผนังเนี่ยนะครับเนี่ยฝาผนังเนี่ย เด็กไปขีดคุณเอาสีไปทาได้แต่การที่คุณไปห้ามเด็กเนี่ยเท่ากับคุณห้ามสมองของเด็กเลยเนี่ยนะครับโตขึ้นสมองของเด็กก็จะไม่พัฒนาแล้วถ้าเราเข้าใจแบบเนี้ยเราจะรู้สึกว่าการที่เด็กซนเด็กเล่นเนี่ยมันเป็นความสุขของพ่อพ่อคุณแม่และมันเป็นสิ่งที่พ่อแม่จะต้องเชียร์ให้ลูกเล่นให้ลูกลงไปเลอะให้ลูกลงไปอยู่กับสิ่งที่มันเป็นลักษณะแบบนี้เยอะมากไม่ใช่ปล่อยให้ลูกไปขังอยู่ในห้องเรียนวัยประถมไม่ใช่เป็นวัยของการหาผลลัพธ์ ไม่ใช่เป็นวัยของการอ่านออกและเขียนได้ไม่ใช่เป็นวัยของการไปประกวดแต่เป็นวัยของการฝึกเป็นวัยของการให้โอกาสเด็กได้ใช้ศักยภาพสมองของตัวเองอย่างเต็มที่และวัยนี้เองเป็นวัยที่พ่อแม่มักจะฆ่าลูกของตัวเองด้วยไม่รู้ตัวด้วยการทำลายตัวตนของเด็กคือไม่สร้างตัวตนของเด็ก
سبحانك.